ครับมามาขอบคุณครับ รั่ว รั่วจริงบอกให้ TikTok TikTok มีอะไรปะ อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูก
เอาก็มันเป็นลูกไอ้เกียร์มันก็เป็นหลานลุงไง
ใช่
อ๋อสรุปพี่หนูหรอกเหรอเนี่ยลูก
ไม่ใช่ได้ไงมันนามสกุลมัวด้วย
ใช่
จะไม่ใช่นี่
ใช่ไหม
เคยมีพาราบ้างวะ
มึงสิประหลาด ไอ้เหี้ยชอบอ่ะ ชอบว่ะ ชอบอ่ะ
เอาก็มันเป็นลูกไอ้เกียร์มันก็เป็นหลานลุงไง
ใช่
สรุปพี่หนูหรอกเหรอเนี่ยลูก
ไม่ใช่ได้ไงมันนามสกุลมัวด้วย
ใช่
จะไม่ใช่นี่
ใช่ไหม
เคยมีพาราบ้างวะ
มึงสิประหลาด
เอาแค่
มึงประหลาด ไอ้เหี้ยฮาจริงโอ้โห ฮาจริงโอ้โห ไอ้เหี้ยฮาจริงว่ะฮาจริงเหี้ย ฮาจริง
เกมกันเยอะจัดเลยมึงอย่าตายโง่ในบ้านดิเฮียบ้าน
ไอโชคไอโชคบอกไอโนไอโน
ไอเนิร์กอยู่ไหนเนี่ย
มาแล้วไหนพี่อยู่ไหนล่าสุด
ลง แล้วมึงฆ่าทิ้งซ้ายสัตว์แล้วห่อไปด้วย
ผมเพิ่งห่อมันไปลุงผมเพิ่งแทง
ฆ่ากูบ่อยฆ่าใครคุย
อ้าว
ทำตามเชื่อ
บ่อยฆ่าไงสัตว์
มึง กูบอกให้มึงแทงตั้งแต่แรกไม่แทงวะ
ไอ้เหี้ยกูบ่อยมึงฆ่าไงเข้าใจไหม
อ้าว
มันจะออกแล้วนะบ้าน
ไอ้เหี้ยเขาอุ้มกันนึบพึบทำเหี้ยอะไรจีบสาวไอ้สัตว์เดี๋ยวพวกมึงได้ออกแก๊งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเวลาคนอื่นเขาจริงจังกับพยายามจริงจังหน่อยนะไอ้เหี้ย
ใช่
เหนื่อยนะเว้ยไอ้เหี้ยจริงจังคนเดียวอ่ะไอ้สัตว์
จริง
อ้าว
อย่าไอ้เหี้ยเรื่องผู้หญิงอะกูปิดตามมาเยอะแล้วนะไอ้สัตว์
ถูกครับอันนี้เห็นด้วย
บอกไอ้แจ็คว่าครับเนี่ยอันเนี้ยเรื่องเนี้ยลุง
เฮ้ยอะไรเซิร์ฟอะไรอะไรเซิร์ฟมึงขายกูไหมอ่ะ อะไรอ่ะกูไม่เคยทำอะไรมึงเลยนะ
ไม่กูสงสัยเพื่อนไม่กูสงสัยเฉยๆเพื่อน
โอ้ไม่เอากูแล้ว
ผู้ใหญ่
เสื้อกูยังไม่แห้งเพื่อนเซิร์ฟไม่แขวนอย่าพึ่งเซิร์ฟไม่แขวนอย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่งเพื่อนอย่าเพิ่งเอาไปตากเพื่อนอย่าเพิ่งกูไปตากเพื่อน แดดกำลังจ้าเลยช่วงเนี้ยเช้าเช้าแล้วเพื่อน
ไอ้บ๊อบไอ้ชิโร่มันใส่ร้ายมึงอ่ะ
ใส่ร้ายว่าอะไรพี่
มันบอกไอ้ชนเบาๆแล้วมึงโง่มันบอก
ชนเบาๆ
อะไรวะกูไม่เข้าใจอ่ะ
เข้ามาพี่
ด้วยความที่เราไม่ได้ติดไม่ได้ติดไม่ได้
หนูประสบการณ์ใหม่ หนูไม่เสียประวัติหรอกหนูยังไปเรียนได้อยู่เชื่อลุง
เสียนี่แล้วพ่อหนูรู้พ่อหนูตีหนูตายแน่ๆเลย
พ่อหนูจะรู้ได้ยังไงไม่รู้หรอก
รู้สู้มันทุ่ม
ขโมย
ไม่ต้องเอาสู้ขึ้นได้ไหมน้
ขึ้นอัตโนมัติเลยสิ
อัตโนมัติเลยเหรอ
ใช่
บอกว่า แบบว่าเปรียบเป็นแบบขโมยลูกอมอะไรแบบนี้ได้ไหม แบบจะได้มาดูโหดร้ายโดนไป ขโมยปากกาเพื่อนอ่ะ แต่ชื่อคดีแบบนั้น
อะไร โอ้ยลิขสิทธิ์
นั่งกินโอริโอแบบเนี้ยเดี๋ยวกูยิงทิ้งแม่ง แบบที่โชกเฮกฮักเทิกถึงดึงโต๊ะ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 ถึงดึง
โอ้ย
แล้วน่ารักทำตัวอย่างกับปีศาจเจอน้องทีนึงแม่ง วิ่งหนีอ่ะ แล้วน่ารักทำตัวอย่างกับปีศาจเจอน้องทีนึงแม่งวิ่งหนี
เรามาลองดู reaction เราลองมาดู reaction นะครับ
อะไรวะ reaction อะไรวะ ไอสัตว์ปลอมตัวเป็นกู ขายแค่สีผิว
ก็คือยืนอยู่ตรงเนี้ย เขาไม่ออกมาดูเองอะ
นี่ล่าสุดอะไรที่คุณ
เนี่ยเมื่อกี้อ่ะแล้วทีนี้ ไม่ได้ออกไปแล้วก็เลยบอกว่าออกมาแล้วแล้วเขาก็พูดว่าโอเคโอเคแบบสั้นๆอ่ะปกติเขาไม่ตอบเนี่ยแล้วพอไม่ได้ถาม
เหมือนจะโดนลิขสิทธิ์ว่ะ ไม่ได้อ่ะดูไม่ได้อ่ะ อุ้ย อุ้ยเฮีย เฮียอะไรวะเนี่ยกูเจออะไรวะเนี่ย กูเจออะไรอยู่ แท็กมาหน่อย ดองดอง ดอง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 อืม ดอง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 
Channel switch.
ฮัลโหลทำไรอ่ะ
ก็พูดไปวะเทนนิ่ง
พี่ชาลี
ครับ
ผมอยากร้องเพลงไข่ไดโนเสาร์ปาจังกี้อ่ะ
ได้
เอ้ยมันได้จริงนะมันมีนี่พอดีอ่ะ
ได้ได้มีมี backing track เลย
มี backing track พอดีอ่ะ
ไม่แต่ร้องกับผมนะพี่เกียร์
เลวาเธอมีใครอยู่แล้ว
เฮ้ยนี่มึงร้องคาราบาวปะเนี่ย ไอ้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวรอต่อโต๊ะริมเลยเกียร์รอเลย
ไม่เอาเอาไข่ดาวก่อน
เอาเลยเหรอ
เฮ้ยอันนี้เมย์
จะร้องกับใครอ่ะ
ร้องร้องคนเดียว
คนเดียวเลยเหรอ
คนเดียวก็ได้
มึงหา
ทองสักอย่างทอง
ร้องไอ้โทนี่ก็ได้น่ะคนละท่อนไป
เออโทนี่ป่ะ
รักกระแสสุดๆ
นี่
ตายยากตายเย็น
เออเฮ้ยร้องกับโทนี่ดีกว่า
แน่
ทำอะไรอยู่วะ
ป้ามาเออแบบมีเสียงต่ำคนเสียงสูงคนไงเอาไว้รับกัน
ทำเหี้ยอะไรวะ
ๆมันร้องไงวะเพลงเคี้ยเนี่ย
ฝนที่ตกอยู่ตรงนั้นใช่ปะ
หนาวถึงคน
ทางนี้
ยิ่งอยากได้ยินทุกเรื่องราว
ไปส่งพี่เบิร์ดซะแล้ว โอ๊ยตาย
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.